สวัสดีฮะ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เสี่ยปอนนะครับวันนี้ งานปากบ่ออีกแล้วครับท่าน <coughs> ร้อยเที่ยวเราก็มานะฮะ สนใจใช้บริการติดต่อได้นะฮะทีมงานเถ้าแก่โผงนะฮะแล้วก็ส.สำราญดีนะครับยินดีบริการทุกท่านนะครับ กูว่าแล้วนะครับวันนี้ นี่นะครับบ่อของเรา เล่นอยู่2เกียร์เองฮะ เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยครับดูครับ ดูเอาดูเอาพี่น้อง ใครมีใกล้กว่านี้ก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะ ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยนะครับ ดินทรายสวยๆข้างล่างเป็นดิน เหมือนดินสมองนะเป็นดินโคลนนั่นน่ะ งานอยู่ในพื้นที่โคกนะนี่ ดูดิ โคลน เหมือนน้ำจะออกนะพี่น้อง แบ่งกันวิ่งทีละ2คันนะครับพี่น้อง กลางตรุษจีนเลยครับ หลังจากที่ไหว้รถไหว้อะไรเสร็จ อ๋อ เราก็มาเล่นปากบ่อต่อครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุยนะครับเดี๋ยวไม่เชื่อผมอีก ใส่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยแค่นั้นแหละครับพี่น้อง นี่ครับ ถอยเทถอยเทนะครับ สนใจเรียกใช้บริการทีมงานเราได้นะ ขุดสระถมที่ ขุดตอหรือป่าได้หมดนะครับพี่น้อง ร็อกกี้นะครับคันนี้175นะครับ คัสซี FRR นะ ขายนะขาย50 50สนใจก็มาดูรถได้นะครับแถวอำเภอปราสาทนะ ตามสภาพครับตามสภาพ รถ เดิมๆนะครับ มาแล้วครับ สระประมาณ ครึ่งงานน่าจะได้นะ ไม่ถึงงานนะ เจ้าของบอกว่าอยากได้สระไว้เลี้ยงควายนะครับเลี้ยงวัวนะให้น้ำวัวน้ำควาย แล้วตรงนี้ เขาจะทำคอกนะ ก็จัดให้นะครับช่วงนี้บูมมากเลย ขุดสระไว้ เนี่ยไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เราเจอมา 3-4 บ่อแล้วครับพี่น้อง ก็งานคิวงานเที่ยว ได้หมดนะครับ งานชั่วโมง แล้วแต่ ท่าน จะสนใจนะ ประเดิม ทีมแรกนะ กูว่าแล้ว แล้วก็สอสำราญดีนะส่งเข้าประกวด1คัน นะครับ ก็แบ่งกันวิ่งครับใกล้เกินครับวิ่งทีละ2พอ จะได้ไม่ต้องสตาร์ทรอประหยัดน้ำมันมาสักนิดหนึ่ง ปีนี้เจอแต่งาน ปากบ่อเลยครับพี่น้อง วิ่งมาก็จะ 2,000 กว่าเที่ยวได้แล้วมั้งครับ ปากบ่ออย่างเดียวนะ บ่อนี้ก็100ดูจากสภาพการแล้ว น่าจะไม่ถึงนะ บ่อที่แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งมาหมาดๆก็200เที่ยวนะครับ <coughs> ขุดสระเหมือนกันนะ แต่ว่าทำทาง เข้าไปหาคอกวัวนะครับ ก็ ครบแล้วครับแบ่งกันวิ่งนะครับคนละ7เที่ยวไปก่อน รถเยอะ ทีมงานเรามีตั้ง 8-9 คันนะพี่น้อง ก็ งานปากบ่องานเที่ยว ได้หมดนะครับรวดเร็วทันใจ เก็บวันละบ่อพอครับ ย้ายสำมะโนครัวกันจนเมื่อยเลยครับพี่น้อง ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราทีมงาน เถ้าแก่โผงด้วยนะครับแล้วก็ ทีมงานส.สำราญดีนะครับนี่ครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวทีม2จะเข้าครับทีม2ทีม3ยังไม่มานะ <coughs> ครับก็ ฝากติชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไป กับ ครูว่าแล้วนะครับฮิโนหน้ายักษ์ ครับสวัสดีครับ